สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาตลาดนัดจ้ะ ตลาดนัดตอน ตลาดนัดที่บ้าน โอ้ย รถเยอะ
ได้
เดินชมตลาดนัด พาย่างตลาดนัดจ้ะพี่น้อง
จะกัดมันบ่
อยากได้ อ้อม แม่นอันนั้นบ่นะ <laughs> เอาสิซิมไปเดี๋ยวออกมากัน
ยังรอ
<laughs> เข้ามา พ่อค้าคืออารมณ์ดีแท้ มะขามหวานกิโลละเท่าไหร่เนี่ย คิดฮอดแม่ยายแท้ เห็นแนวสิแล้วคิดฮอดแต่แม่ มะขามหวานจ้ะพี่น้อง โลเท่าไหร่จ้ะ
โลละ 150 ค่ะ
มะขามหวาน
ไก่ทองนะคะเนี่ยดีอ่ะ
ชมผลไม้จ้ะพี่น้อง ส้มหวาน ผักหอมเบิ่งจ้ะพี่น้อง มัดละ 20 บาท ถูกๆ กิโลหนึ่ง มัดละ 1 กิโล กับข้าวบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง กับข้าวบ้านเรา พุทรา แต่แซ่บแท้ มื้อนี้คนหลายจ้ะพี่น้อง วันนี้คนเยอะ ไปทางนี้ ไม้กวาดอ่อนเด็ก มีแต่แนวตาแซ่บจ้ะพี่น้อง หมูย่าง หมูปิ้ง
อะไรครับ
พาชมตลาดนัด
คันเราเอาไปเขาก็ต้องซอยเรานะ
นี่ร้านนี้ จิ้งหรีดเนาะ
ย่างไส้กรอก 10 บาทแซ่บๆ จ้า แซ่บอีหลีจ้า
หอนๆ เลยครับ โอ้ หอนอีหลีเลยเนี่ย
ต้องพิสูจน์เองเลยเดี๋ยว พิสูจน์ก่อน
ยังไม่เหรอ
แล้วตื่นเลย
เขาบอกเมื่อกี้นี่ครับ
อยากหัวแต่เราพิสูจน์เองเลย จ้า อันนี้ลูกชุบจ้ะพี่น้อง ลูกชุบน่าอร่อยมาก
8 ชิ้น 20 บาทได้เลยนะคะ
เนาะ ปลาหมึกย่าง พริกถึก เบิ่งส้มโลละ30จ้ะพี่น้อง ส้มถูกถูก ปลาทูปลาทูปลาทู
ปลาทูน่ะ
เบิ่งปลาทูจ้ะพี่น้อง35จะเอาราคาไหนดี
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
ปลาทูหนึ่งเข่ง ปลาทูนี่จ้ะพี่น้อง จะได้แซ่บๆขนมนางเล็ก มานี่ มาเอาไข่ อันนี้ขนมหวานจ้ะ โอ้ปลาสวาย ต้มแซ่บเอาไหมช่างใหญ่ เอาอะไร ปลานังโก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวไหม
เดี๋ยวพี่นะ น้ำเต้าหู้ จ้ะช่างใหญ่มาเอานี่ ไข่ต้มน้ำปลา ค่ะ
สีเหลืองมีอ่ะ
2 โล 90นี่ละมุดกรอบ
ละมุดกรอบจ้า
จะคิว
เอาเห็นว่ามันมามันจังมัน
จะเอาอะไรกิน
ไปอยู่ไปขายงานกีฬาเด็กน้อยแม่นก็นี่ก็จะไปขายกีฬาเด็กน้อย
โล 100
100 โลมื้อ กินกันผม
ส้มโล20 บาท ทางนี้กุ้งจ้ะพี่น้อง
บ่อึดดอก เว้าว่าอึดบ่นางอึด อย่าว่าอึดแหมว่าเงินเขาว่าอึดตลอด ว่าบ่มีอย่าว่าบ่มี
ผักสดจ้ะพี่น้องกำละ10ทุกอย่าง10 บาท กำเท่าไหร่จ้ะแม่ค่ะ
10 บาทจ้ะ
งามเนาะ
โอ้ยมันเหนียนเข้าไปใส่หมูปลาหมอน
ค่ะ ต้นหอมกับหวานด้วยค่ะ
จ้า มะเขือ10 บาทจ้ะพี่น้อง โหตานายเป็นตะคริวแต่นั้น
เอาใส่ถ้วยให้หน่อย
ทางนี้สายนี่บ่ตาสะอ่อนคือทางนั้น ทางนั้น ข้าวจี่จ้ะพี่น้อง ไส้กรอกเนื้อเท่าใดจ้ะนะ
อันคอละ10 บาทจ้าอันนี้มาหมูค่ะเนื้อหมดหรอก
มั่มติ มั่มติ
อันนั้นก็ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อคอละ10คือกัน
ผัก10 บาทจ้ะพี่น้อง ไส้กรอกข้อละ10 บาทจ้ะพี่น้อง ผักก็10 บาท ทางเดินออกมา นี่คอหมูย่าง คอหมูย่าง เพื่อนขายเป็นขีดจ้ะพี่น้อง ย่างแทบไม่ทัน ออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยจะกลับไปซื้อใหม่ ตลาดนัดยามแลง มีไอติมด้วย บรรยากาศ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ